ที่เขาใส่ให้เป็นแบบสระน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีแบบถ้าเราเดินผ่านมันก็จะเป็นแบบ ความรู้สึกแบบ เราเดินผ่านน้ำนะมันก็จะมีน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม โอ้ว้าว ตอนกลางคืนนะครับผมสวยมาก ตรงวงแหวนนะทุกคนเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้เลย สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่ เอ็ม บี เค Center นะครับผมนะ ส่วนสำหรับที่นี่มี พี พี เอฟ ซี เรียกร้องว่าอยากมาชมภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนั่นเองอ่าซึ่งคลิปล่าสุดศูนย์ก็ได้อัพลงไปแล้วบางเมื่อวันที่สิบนะเมื่อวานนี้นั่นเองทุกคนนะศูนย์ก็ ชอบนะครับผมเพราะมันเป็นธรรมชาตินะซึ่งโครงการนี้เขาทำเกี่ยวกับ รักโลกนะทุกคนนะโครงการรักโลกเกี่ยวกับการคัดแยกขยะรีไซเคิลขยะที่ย่อยสลายนะครับผมนะไปเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยว่าภาพบรรยากาศตอนกลางคืนจะเป็นอย่างไรนั่นเองไปเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยแต่ก็อย่าลืมกดไลค์ให้คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับผม นี่นะครับภาพบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องมองนะสวยงามแห้งพี่น้องมองนะอ่าตรง นี่ สวนดอกไม้หรือว่าสวนต้นไม้ต่างๆนะครับผมก็จะมีแสงไฟนะครับผมนะแสงไฟที่เขาเอามาติดไว้แบบนี้ แล้วก็ตรงตรงนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์นะครับผมของนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะครับนี่เขาก็ ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่เกือบจะหนึ่งเกือบจะหนึ่งทุ่มแล้วทุกคนนะนักท่องเที่ยวก็ยังมาถ่ายรูปอยู่นะครับนี่ เรามาดูตรงนี้นะครับผม Hop Hop into the Green Ivers นะครับคนนะ นี่โครงการนี่เลยโครงการนี้เลยนะครับผมเกี่ยวกับ การรักโลกนะครับ การแยกขยะ รีไซเคิล ขยะย่อยสลายนะครับผมนะ ตรงนี้เป็นพื้นที่พื้นที่สีเขียวนะครับ นี่ทุกคน บรรยากาศตอนกลางคืนบอกไปเดี๋ยวว่าสวยมากนะครับผมนะ ไม่แน่ใจว่าเขาจะ กิจกรรมนี้หรือว่าโครงการนี้เขาจะ หมดไปวันไหนนะครับผมนะ แต่ที่แน่ๆนะน่าจะไม่นานหรอกทุกคนนะเพราะว่าพื้นที่นี้มันก็เป็นพื้นที่ที่แบบ เป็นสกายวอล์กนะทุกคนนะเขาเอาต้นไม้มาวางแบบนี้นะน่าจะเป็นระยะสั้นนะครับผม แต่ถ้าระยะยาวก็น่าจะดีนะครับ นี่จุดไฮไลท์นะครับกรุงเทพมหานคร นี่ตรงนี้ก็จะมีโปรเจคเตอร์นะครับตรงนี้นะที่เขาสายให้เป็นแบบสระน้ำนะครับผมแล้วก็จะมีแบบถ้าเราเดินผ่านมันก็จะเป็นแบบ ความรู้สึกแบบ เราเดินผ่านน้ำนะมันก็จะมีน้ำกระเพื่อมกระเพื่อม โอ้ว้าว ตอนกลางคืนนะครับผมสวยมาก กลางคืนก็จะได้ feel อีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะที่แบบสวยงามอีกอย่างหนึ่งเลยล่ะ เรามาดูตรงนี้กัน พี่ เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์มาเข้ามาในคลิปของศูนย์เยอะนะครับผมนะ บอกว่าสดชื่นมากนะครับผมนะสดชื่นมาก ได้เห็นพื้นที่สีพื้นที่สีเขียวนะกลางกรุงเทพ นี่แค่จำลองนะครับผมไม่ใช่จำลองกับของจริงที่ไหนก็คือแบบจัดขึ้นระยะน่าจะเป็นระยะสั้นนะครับผมนะถ้าระยะยาวนี่น่าจะดีเลยล่ะ นี่นะครับ หน้าห้าง เอ็ม บี เค Center ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับผมนะ มาถ่ายรูปกันเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นถนนพญาไทนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็มีคำว่า Bangkok เหมือนกันนะครับผม คำว่า City of Light ก็ หายไปแล้วนะครับผมไม่มีแล้วฝั่งนี้ สวยมาก นี่ตรงวงแหวนนะทุกคนเขาก็จะเปิดไฟแบบนี้เลย ฝั่งนี้ก็จะมีโปรเจคเตอร์เหมือนกันนะครับผมนะที่ฉาย นี่ ฉายเกี่ยวกับ น้ำนะครับผมสระน้ำที่เรา ยืน ยืนเหยียบอยู่แล้วก็จะ เห็นความรู้สึกว่าเออมันกระเพื่อม ไอเดียดีมากนะครับผมนะ กรีนนะครับผมนะพื้นที่สีเขียวนะครับผมนะ คือไอเดียดีและก็เหมาะเลยทุกคนนะอยู่จุดนี้ อยู่ที่อ่า Skywalk เอ็ม บี เค Center นะครับผมนะเป็นจุดที่เหมาะมากๆเพราะว่านักท่องเที่ยวอ่าปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ เดี๋ยวเดินบนอีกรอบหนึ่งนะครับ กลางคืนก็จะเป็นแบบนี้นะครับสวยงาม ตามสไตล์สยามนะครับผมนะตามสไตล์ Bangkok เอ็ม บี เค Center นี่ส่วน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 มากเขาจะมา ถ่ายรูปกันนะผังนี้กันนะครับผังหอ หอวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครหรือว่า หอศิลป์กรุงเทพมหานครนะครับผมหอศิลป์กรุงเทพนั่นแหละ กรุงเทพ ตรงนี้ก็จะมีกระต่ายนะครับผมนะแล้วก็มี คิว อาร์ Code ไว้สแกนเพื่อที่เขาจะ ทำแบบสอบถามนะครับผมนะเกี่ยวกับการแยกขยะ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่นักท่องเที่ยวเขาชอบยืนถ่ายรูปกันนะ เห็นพี่พี เอฟ ซี คอมเมนต์มาถ้ามีอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันจะได้ save ความปลอดภัยด้วยเพราะว่า แต่ก่อนที่ไม่มีต้นไม้นะครับผม นักท่องเที่ยวเขาก็จะไปยืนซิด ซิด ริมนะทุกคนนะริมระเบียงอ่ะไม่ใช่ริมระเบียงริมกันตกนะทุกคนนะ จะยืนจะไปยืนชิดตรงนั้นเลยมันก็ อันตรายนะครับผมนะ นักท่องเที่ยวเยอะมาก มามาชมผังนี้กันต่อนะครับ ฮิตฮอตจริงๆนะครับผมคำว่า Bangkok อยู่ สะพานของรถไฟนะทุกคนว่าอยู่รางรถไฟเนี่ยโอ้บอกเลยว่า เป็นจุดแลนด์มาร์ค ที่มีมาแล้วหลายปีนะครับนะแต่ว่ามันมันเพิ่งโด่งดังเมื่อไม่กี่ อ่าไม่กี่เดือนนี้ทุกคนนะ ไปเดี๋ยวก็ไป อ่าเดินไปตรง สถานีรถไฟ บี ที เอส สนามกีฬาแห่งชาตินะเพราะว่า งานเขาจัดมาตั้งแต่ บันไดทางลงเลยนะครับผมแบบนี้ นี่ ก็จะมีเก้าอี้ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้นั่งกันหรือว่าผู้คนทั่วไปที่เดิน ผ่านไปผ่านมาได้นั่งกันนะครับผมถ่ายรูป กับโครงการเขานะครับ โครงการพื้นที่สีเขียวเลยก็ว่าได้ โอ้กลางคืนนี่สวยมากเลย เอาละทุกคนก็เป็นมาสำหรับคลินิกศูนย์กาพาทุกคนมาชมภาพบรรยากาศนะ มาตาม เอฟ ซี เรียกร้องนะครับผมนะว่าอยากมาชมภาพบรรยากาศ เอ็ม บี เค ตอนกลางคืนนะหลังจากที่ศูนย์ได้ลงคลิป เมื่อวันที่สิบนะทุกคนเมื่อวานเนี่ย ที่เขามาเอาต้นไม้มา วางไว้นะครับตรงสกายบ็อก เอ็ม บี เค Center นะครับผมนะกลางคืนก็จะสวยงามนะครับผมสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะนี่ก็จะมีผู้คนนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับผมเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะเลยอยู่ตรง สะพานหรือว่าเส้นทางของรถไฟนั่นนี่ตรงนี้นี่ เอาละเอาเป็นบาสำหรับคลินิกศูนย์กาจะได้ข้อจบคลิปไปเพียงสำนีก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลินิกสวัสดีสวัสดีครับ